น้องอย่างอันนี้เจ้าชื่ออย่าง
ปวีณา
ฮะ
ปวีณา
ปวีนาอันนั้นเด้
อาริสา
อลิสาอันนั้นเด้
พรประสงค์
ชื่อเล่นบ่มีบ่
อ๋อ
ชื่อเล่น <laughs> บอกชื่อจริง อันไหนอย่างก็
หลิง
ชื่อหลิง
โดย
อันนั้นเด้ บ้ง
ชื่อแนนซี่
แนนซี่โอ้ป่าทุกคนม.4/3 ม.4อย่างก็เขาเอิ้น43ม.43โอ้คัดหน้าตาอีหลีมีจักคนในห้องสบายดี หน้าที่บ่นี่เปิดปิดห้องเรียน
โดย
เมื่อไหร่จะคน
มื้อละสอง
สอง
อันนี้แถม
อันนี้แถมเจ้าหาแถม อ๋อ เป็นหน่วยเป็นหยังเป็นเวรเป็นหน้าที่
เป็น เวร
อ๋อ
เป็นทิศมื้อนี้ ทิศนี้ค่ะทิศห้องของเรา
อ๋อม.ใด
ม.4
ม.4
โดย
ป่าม.4ห้องนี่ครับคัดหน้าตาบ่ แม่นบ่ อ๋อทุกคนม.4มีจักห้อง
มีสามห้อง
มี3ห้องอันนี้ห้องไหน
43
43 4/1 4/2 4/3อันนี้บ่ โอ้43นี่คัดหน้าตาที่ดีขอถ่ายรูปได้บ่นะยืนเฮียงกันได้บ่ รู้บ่ฮะ
โดยได้แต่ว่า ได้
มาเร็ว ขอถ่ายรูปหน่อย ยืนเฮียงกัน เห็นเพิ่นเปิดปิดประตูทุกคนกันนึกว่าเอ้ยแบบเอาถ้าเปิดแล้วบ่ปิดเด้ได้บ่
บ่ได้เพราะมีคน
อ๋ออ่ะ1 2 3บ่ได้ว่ะ <laughs> ถอยอีกได้บ่ถอยอีกนิดนึงถอยหลัง โอเคโอเคอยู่หั่นแหละ อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาอ่ะ1 2 3 1 2 3
ไม่เห็น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะขยับเข้ามาอีกบ่นี่ ขยับเข้ามาหาอันนี้ 1 2 3โอเคขอนี่กล้องนี้กล้องนี้1 2 3โอเคขอบใจหลายป่ะเขาต้องมาแบบขอถ่ายวันนี้นะทุกคนเอาคือถ้าเปิดระบบปิดมันเป็นอย่างก็
มันมีคนเข้าคนออกอยู่ตลอดเวลา
เอ้าเหรอมีคนเข้าคนออกตลอดเวลาก็เปิดไว้เลยก็ไม่ได้เหรอ อ๋อขอบใจเด้อ น้องอย่างอันนี้เจ้าชื่ออย่าง
ปวีณา
ฮะ
ปวีณา
ปวีนาอันนั้นเด้
อาริสา
อลิสาอันนั้นเด้
พรประสงค์
ชื่อเล่นบ่มีบ่
อ๋อ
ชื่อเล่น <laughs> บอกชื่อจริง อันไหนอย่างก็
หลิง
ชื่อหลิง
โดย
อันนั้นเด้ บ้ง
ชื่อแนนซี่
แนนซี่โอ้ป่าทุกคนม.4/3 ม.4อย่างก็เขาเอิ้น43ม.43โอ้คัดหน้าตาอีหลีมีจักคนในห้องฮะ 29อ๋อโอเคโอเคขอบใจเด้อบ๊ายบายเด้อ ว้าทุกคนเห็นน้องแบบทำหน้าที่ดีนะครับก็เลย มาขอถ่ายนะทุกคน เราอยู่หน้าร้านเพื่อน อันนี้ก็เข้าออกแบบ มาซื้อของแบบเต็มเลยแล้วแบบ ร้านเพื่อนนี่ขายดีสุดแล้วเพราะว่ามีร้านเดียว นั่นวะ อยู่หน้าโรงเรียนเลย เนี่ยทุกคนผู้ใดย่างเข้ามานี่แบบว่า สดชื่นเนี่ยแหละนะเห็นผู้สาวน้อยนี่ <laughs> โอเคเราคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ